ว่าด้วยตัณหามีชื่อต่างๆคำว่าบุคคลนั้นข้ามตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาได้แล้ว อธิบายว่าตัณหาตรัสเรียกว่าวิสัตติกา ความกำหนัดความกำหนัดนักอภิชาอกุศลมูลคือโลภะ คำว่าวิสัตติกาอธิบายว่าตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาเพราะมีความหมายอย่างไร ตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาเพราะซ่านไปชื่อว่าวิสัตติกา เพราะแผ่ไปชื่อว่าวิสัตติกา เพราะกระจายไปชื่อว่าวิสัตติกา เพราะไม่สม่ำเสมอชื่อว่าวิสัตติกา เพราะครอบงำชื่อว่าวิสัตติกา เพราะสะท้อนไปชื่อว่าวิสัตติกา เพราะเป็นตัวการให้พูดผิดชื่อว่าวิสัตติกา เพราะมีรากเป็นพิษ ชื่อว่าวิสัตติกา เพราะมีผลเป็นพิษชื่อว่าวิสัตติกา เพราะเป็นตัวการให้บริโภคสิ่งมีพิษ อีกนัยหนึ่งตัณหานั้นซ่านไปแผ่ไป ขยายไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตระกูลหมู่คณะอาวาส ซ่านไปแผ่ไป ขยายไปในรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่รับรู้ และธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้ง รวมความว่าตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกา คำว่าบุคคลนั้นข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาได้แล้ว อธิบายว่า บุคคลนั้นข้ามได้แล้วคือข้ามไปได้แล้ว ข้ามพ้นแล้วก้าวล่วงแล้วล่วงเลยแล้วซึ่งตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ รวมความว่าบุคคลนั้นข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาได้แล้ว ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เราเรียกบุคคลนั้นผู้ไม่มุ่งหวังในกามทั้งหลายว่า เป็นผู้เข้าไปสงบ บุคคลนั้นไม่มีกิเลสเครื่องร้อยรัด ข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาได้แล้ว เก้าสิบสาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลนั้นไม่มีบุตรสัตว์เลี้ยง นาไร่และที่ดิน ทิฏฐิว่ามีอัตตาหรือทิฏฐิว่าไม่มีอัตตา หาไม่ได้ในบุคคลนั้น